อยากเห็นดวงตะวันอยากเห็นจันทร์บนฟ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกันนะครับ ที่จะจัด Mini Concert เพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกันนะครับ ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2558 ที่อิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับ มีท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้โทรศัพท์เข้ามาจำนวนมากนะครับ ทางเราต้องขอเลื่อน Mini Concert ออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลนะครับ และอยู่ในระหว่างการเศร้าโศกนะครับ จึงแจ้งมาให้พี่น้องได้ทราบนะครับ
สำหรับกิจกรรมนะคะหลาย ๆ อย่างที่เราตั้งใจที่จะทำไม่ว่าจะไปช่วยเพื่อนเราที่อยู่ในเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม ในวันที่ 11 พฤษภาคมก็ยังมีอยู่นะคะ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับสินค้าจากรายการปากท้องชาวบ้านนั้น ท่านผู้ชมก็สามารถสั่งซื้อมาที่รายการได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าในเรื่องของปลาทูไข่และก็ปลาแดดเดียวที่จังหวัดสิงห์บุรี เอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าต่างๆ รายได้ส่วนหนึ่งนะครับ เราจะหักไปนะฮะช่วยเหลือพี่น้องเราที่จังหวัดมหาสารคามเหมือนเดิมนะครับ
ครับรายการถนนสายประชาชนร่วมกับสวบุญส่งเกิดหลำสวสายเลือกตั้งนะครับขอย้ำสายเลือกตั้งจังหวัดสระบุรีก็มีความคิดและความรู้สึกเดียวกันกับคุณหม่อมสองสิงห์นะครับที่จัดทำโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกันดูแล ผู้ต้องขังการเมืองดูแลญาติ ของผู้ต้องขังการเมืองนะครับซึ่งเป็นเพื่อนของเราจริงๆนะครับก็จะวันนี้มาสมทบทุนนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะมอบให้ เป็นประเดิมก่อนในช่วงแรกๆและก็กราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ชมรายการทีวี24อยู่ขณะนี้ครับนะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกันครับ
ครับพี่น้องประชาชนคนไทยผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง กระผม อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสระบุรีนายบุญส่งเกิดหลำนะครับหรือสจใหญ่วันนี้ขอเปิดประเด็นมอบนะครับ เพื่อนช่วยเพื่อนเป็นครั้งแรกนะครับเราขอเชิญพี่น้องทุกท่าน ร่วมโครงการดีๆแบบนี้ ต่อไปด้วยนะครับ
สำหรับซ้อระดานะคะก็ยังขอเชิญชวนพี่น้องผู้ร่วม รักประชาธิปไตยทุกๆท่านนะคะขณะนี้เรายังขาดปัจจัยที่จะต้องนำไปช่วยเหลือผู้ที่ถูก จำกัดสิทธิเสรีภาพอิสรภาพอยู่นะคะวันนี้ซ้อระดาก็จะขอเริ่มเป็นผู้บริจาคปัจจัยเงินตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอทุกท่านได้โปรดช่วยสนับสนุนต่อเนื่องกันมาต่อไปนะคะ
อย่าลืมเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกัน
อยากเห็นดวงตะวันอยากเห็นจันทร์บนฟ้า อยากเห็นดวงดาราอยากพบ